กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผมแบกลิซิเดนเคยนะในเกมถังซาน Open World นั่นเองครับมาอัปเดตข่าวสารเนาะด้วยความที่ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้มีการอัปเดตตัวถังซาน Open World อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะได้เห็นถังซาน Open World ทั้งสองเวอร์ชันเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยมาทำคลิปนะครับผมจากการทดสอบ beta ตัวเกมไอถังซานอีก Open World ตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะมันจะภาพสวยสู้กับตัวแรกที่มันปล่อยออกมาได้หรือเปล่าแล้วก็เอามาเทียบกันนะครับผมตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันดังนั้นก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านจะเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W E R P Y หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยและก็สำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณเนี่ยก็แนะนำเป็น LD Player เก้า เลยครับผมผมใช้มาอย่างยาวนานแล้วลื่นไหลทุกการใช้งานนะครับผมสามารถไปโหลดมาใช้งานได้เนาะเอาล่ะทีนี้นะครับผมเรามาดูในเรื่องของอันดับกันดีกว่าอันดับในแถบๆเนี่ยก็คือเป็นแอปดาวน์โหลดเกมจากจีนนั่นแหละถามว่ามันอยู่ในอันดับไหนมันจะมีไอตัวล่าสุดเลยใช่ไหมก็คืออันดับหกเลยนะคนแบบสนใจกันเยอะมากส่วนไออีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่มันเคยปล่อยมานานแล้วแต่วันเพิ่งเอาเข้าแถบๆนะก็อยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย อยู่อันดับที่ห้าสิบนะครับผมคุณก็จะเห็นได้เลยว่าไอตัวนี้เนี่ยมันได้รับความนิยมมากกว่าตัวนี้นะครับผมเพราะว่าพรีวิวเนี่ยภาพสวยมากเลยใช่ไหมเราไปดูของจริงกันดีกว่านะครับผมอันนี้พี่โอนส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นประมาณไหนเนาะปึ๊บ อ่ะ เอาจริงนะครับผมมันก็คือ Open World แล้วก็ผสมกับ เอ็ม เอ็ม โอ ทุกคนเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ปกติอ่ะมันจะแบบ ภาพมันมันจะต่างจากนี้อย่างเช่นไอตัวถังซานอะไรนะ Soul Land New World ใช่ไหมอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนั้น Moonlight Blade แต่ตัวนี้เนี่ยมันมีกลิ่นอายของความเป็น Open World อ่ะแล้วก็ผสมกับ เอ็ม เอ็ม โอ อย่างเช่นคุณดูต่อจากนี้เลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิญญาณยุทธนิ่งหลงเรื่องภาพเนี่ยผมรู้สึกแบบขัดขัดนิดหน่อยนะเนี่ยเห็นไหมมันคือ เอ็ม เอ็ม โอ นะเลือกสายวิญญาณไอสายอาชีพเออ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเกม O ไอ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับผมไม่ใช่ Open World จ๋าซึ่งก็จะมีการแต่งหน้าอืมแล้วก็มีธาตุด้วยนะมีธาตุไฟธาตุน้ำแข็งซึ่งถ้าให้ผมเทียบเนี่ยเล่นตัวไหนดีกว่ากันผมเล่นไอ Soul Land New World ดีกว่า หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะอยากเล่นเกมนี้คุณเห็นไหมว่าฟังก์ชันเนี่ยมันน้อยกว่า Soul Land New World เนาะเพราะ Soul Land New World เนี่ยโอ้โหฟังก์ชันอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบบรู้สึกว่ามันน้อยกว่าอืมแล้วก็ดูดิ เรื่อง map อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยแล้วตัวละครมันก็จะไม่ได้เล็กเนาะมันมัน Open World อะ Open World ผสม เอ็ม เอ็ม โอ เป็นไม่ได้ด้วยเหรอวะ แล้วก็เรื่องของการเปิดเนี่ยผมขอบอกได้เลยว่าไม่แน่ใจจริงว่าจะเอามาเปิดไทยไหมอาจจะมีเป็นแค่ที่จีนก็ได้ด้วยความที่ว่ามันเป็นสตูดิโอเล็กนะครับผมแล้วก็เรื่องภาพเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ smooth สักเท่าไหร่เวลามันเก็บหอแก้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่มันปล่อยออกมาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเป็นแบบไหนจะไปเล่นแบบคู่หูอีกหรือเปล่านะครับผมแบบ Soul Land New World ซึ่งผมคิดว่าเขาก็น่าจะเล่น Soul Land New World กันอะไม่มาเล่นตรงนี้หรอกใช่ไหม <laughs> ก็โอกาสยากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะเล่นเนี่ยอาจจะต้องรอที่จีนเห็นไหมอย่างเช่นเมื่อกี้หอกแก้วยังติดมืออยู่เลยอ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นระบบปีนนะครับผมนี่เป็นไงสำนักหอกแก้วเจ็ดสมบัติครับแล้วก็จะมีต่อไปเรื่อยๆอารมณ์แบบคล้ายๆ Genshin Impact เลยเนาะแต่เรื่องภาพเนี่ยมันมันมีความติดกลิ่นอายของ เอ็ม เอ็ม โอ มานิดนะแล้วก็เรื่องแบบเก็บวิญญาณยุทธย้ายวิญญาณยุทธมันไม่ smooth นะครับผม โอเคน่าจะมีเป็นประมาณนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตลัดดูก่อนอ่าอันนี้เป็นวิวครับผมอ่าอันนี้เรื่องระบบการต่อสู้ครับเป็นไง <laughs> มันดูกล่องแก๊งยังไงก็ไม่รู้แล้วดู เอ็น พี ซี หูยเนี่ยแล้วแบบไอ้วิญญาณยุทธเนี่ยยังติดมืออยู่เลย <laughs> หัวจะปวดนะครับผมโอกาสยากที่จะเอามาเปิดแล้วก็คิดว่าบั๊กน่าจะเยอะด้วยนะเกมแบบเนี้ยโอ้โห อ่าอันนี้ที่ผมทำคลิปไปตั้งแต่ไอ้รอบที่แล้วนะครับผมใครบอกว่าเฮ้ยอยากเล่นเกมนี้นะเป็นยังไงอยากเล่นหรือเปล่า <laughs> ส่วนกับอีกเกมหนึ่งนะครับผมพอเอามา วี เอส กันเนี่ยตัวนี้ผมให้เลยว่าอ่าตรงปกนะครับผมอันนี้ตรงปกอยู่แล้วเพราะว่ามีคนมา test เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นค่ายเดียวกับถังซาน สาม ดี นะคิดง่ายๆเลยไอตัวถังซาน สาม ดี turn-based ของเราเนี่ยมันมันสามารถ Open World ได้แล้วอะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีบินเป็นไงภาพสวยนะครับผมตรงปกอย่างแน่นอนสำหรับตัวนี้ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมีโอกาสเปิดที่ไทยสูงสูงสุดๆนะครับผมเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เปิดยังไงก็เปิดครับผม <laughs> อันนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะอยู่ที่ว่ามันจะมีการเปิดแบบไหนอาจจะเปิดเป็น global หรือว่าจะเปิดเพียงแค่จีนผมคิดว่าเปิดที่จีนนั่นแหละนะครับผมแล้วค่อยเอามาเปิดเป็น global เนาะ ต้องรอดูก่อนนะครับผมว่ามันเล่นออนไลน์ได้ไหมส่วนใหญ่เกม Open World เนี่ยมันก็จะเล่นคนเดียวใช่ไหมล่ะออนไลน์ก็จะแบบชวนเพื่อนมาตีมอนอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาอืม เห็นไหมเรื่องระบบการต่อสู้อะไรตรงนี้ก็ตรงปกนะแต่ตัวเมื่อกี้เนี่ยผมรู้สึกว่าดูพรีวิวแล้วนะครับผมแล้วก็มาเล่นจริงเนี่ยมันรู้สึกแตกต่างกันมากเลย <laughs> มันแบบรู้สึกกองแก๊งนะครับผมใครที่อวยตัวนั้นก็ขออภัยด้วยนะแต่มันรู้สึกกองแก๊งจริงแต่ตัวนี้เนี่ยมัน โคตรที่จะดีอ่ะดูดิ ภาพโคตร smooth ภาพแบบอย่างมันอ่ะ combo ตุ้มตั้มตุ้มตั้มยังไงผมก็ยกให้ตัวนี้เนี่ย เป็นที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับผมแล้วก็มีโอกาสเปิดสูงส่วนตัวนี้เนี่ยก็ เล่นไหมนะครับผมก็อาจจะมีเล่นบ้างแต่ผมคิดว่าถ้ามันเปิดในไทยไหมอย่างแรกเลยก็โอกาสเปิดน้อยมากนะครับผมต่อให้เปิดเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่ค่อยเป็นจุดสนใจด้วยความที่ว่าโมเดลตัวละครเนี่ยมันดูแปลกมากอย่างเช่นไอ้คลิปรีวิวมันใช่ไหมมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเป็นจูชิงอ่านี่คือภาพสวยอยู่แหละนะครับผมโปรโมทตรงเนี้ย <laughs> แต่พอมาเล่นจริงมันก็จะเป็นประมาณนี้มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ดูดิอาจารย์เออหลงก็มันเป็นเพราะโมเดลหรือเปล่าวะเนาะเราอาจจะไม่ชินกับโมเดลก็ได้แต่ก็มันก็ดูมันอยู่นะเห็นปะ อืมมันดูมันแบบผสมกับความเก่าอ่ะดูดิ มันควรแบบตัวเลขมันจะ มีฟอนต์ที่มันสวยๆกว่านี้มันจะดูดีขึ้นเลยนะแต่อันนี้คือตัวเลขมันดูดิดื้อๆอ่ะ เหมือนกับไม่ได้ใส่ฟอนต์โอเคนะครับผมใครชอบเกมไหนมากกว่ากันระหว่างไอ โซแลนเดวิลใช่ปะตัวนี้นะครับผมอันดับหกกับตัวนี้อันดับห้าสิบนะครับผมที่กำลังจะเปิดให้บริการหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเปิดให้ทดสอบนี่แหละราวๆประมาณเดือนสามของปีหน้าทุกคนชอบตัวไหนมากกว่ากันส่วนตัวผมชอบตัวนี้ครับผมเทใจไปให้ทั้งหมดเลยค่ายเดียวกับ Turn-Based นะ ดังนั้นโอเคดังนั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เป็นประมาณนี้กันละกันถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมร้านเติมเกมดีๆต้องร้าน PowerPay แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมจำลอง Android ดีๆก็ LD Player เก้า นั่นเองครับผม
我要在这片大陆创造新的传说。在这片大陆上，勇敢地走出一条属于自己的路。
那孩子天赋前所未有，前途不可限量。我要你帮宗门重新崛起。
我一定做到。
若你决心承担起应该肩负的责任，你就要学习更多，变得更强。兄弟们，开武魂！
左手便是弱者的借口。幽灵影相连。
你们都是怪物，既然是怪物，就要用怪物的修炼方式。
九皇转出有琉璃。
没有废物的武魂，只有废物的魂师。
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สักเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง